สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนเพลินพัฒนาค่ะ โรงเรียนเพลินพัฒนาก่อกำเนิดจากการถักทอเจตนารมณ์ของกลุ่มพ่อแม่ ครู ผู้ปกครอง นักวิชาการ นักการศึกษา ตลอดจนกลุ่มธุรกิจเชิงสร้างสรรค์ ในช่วงบรรยากาศของการปฏิรูปการศึกษา และการก่อเกิดขึ้นของโรงเรียนทางเลือกหลายแห่งในประเทศไทย ด้วยมุ่งหวังการใช้โรงเรียนเป็นฐานสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่เอื้อให้ผู้เรียนบรรลุศักยภาพสูงสุด เพื่อความสุขอย่างยั่งยืนของชีวิตและสังคม โดยใช้แนวคิดการบ่มเพาะทักษะที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ 21 นั่นคือ ทักษะชีวิตและการทำงาน ทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม รวมทั้งการใช้สื่อและเทคโนโลยีที่ต้องตระหนักรู้และเท่าทัน การวางรากฐานให้นักเรียนพัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ เพื่อไปสู่เป้าหมายการสร้างบุคคลใฝ่เรียนรู้ สู้สิ่งยาก เติบโตอย่างสมดุลทั้งร่างกาย อารมณ์ และจินตนาการ ผ่านกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรม และโครงงานต่างๆ ที่เอื้อให้ได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำ และมีแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ไปตลอดเส้นทาง
ทำไมถึงต้องให้เด็กมีแรงบันดาลใจ ก็เพราะว่าถ้าเมื่อเด็กมีแรงบันดาลใจและอินกันกับมัน เด็กจะทะยานขึ้นไปได้เก่งมากกว่าเรา เพราะเด็กจะอยากเรียนรู้ อยากหาความรู้ อยากนู่นอยากนี่ ถ้าเราเปิดช่องหรือเปิดโอกาสให้เขานิดนึงเขาจะทะยานไปมากกว่าที่เราไปตีกรอบเขาไว้ ฉะนั้นการสร้างเด็กมีแรงบันดาลใจหรือ ทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ย มันคือการเปลี่ยนตัวตนเด็ก และทำให้เด็กขึ้นไปได้อีกขั้นหนึ่งคนเราเมื่อมีแรงบันดาลใจจะพร้อมเปลี่ยนแปลง พร้อมทำงานหนัก พร้อมสู้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะล้มขนาดไหนก็ตาม ไม่ว่าจะมีปัญหาขนาดไหนก็ตาม จะสู้มันเพื่อให้บรรลุในสิ่งที่ตัวเอง อยากจะทำ หรือตัวเองมีความประทับใจเกิดขึ้น
เพราะเราเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเรียนรู้ได้ แต่มีวิธีการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน ครูเองก็เป็นผู้เรียนที่กำลังเรียนรู้วิธีการเรียนรู้ของเด็กๆแต่ละคน แม้แต่น้องๆระดับประถมวัย คุณครูก็ต้องใช้เทคนิคต่างๆ ให้น้องๆได้สนุกในวัยอนุบาล
เวลาสอนหรือทำกิจกรรมกับเด็กๆที่มีบุคลิกลักษณะที่แตกต่างกันก็จะมีทั้งคนกล้าและไม่กล้าเขินอายคุณครูก็ต้องค่อยๆเข้าไปพูดเข้าไปชักชวนเรื่อยๆสุดท้ายเดี๋ยวน้องก็จะปรับตัวได้แล้วก็ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆได้เองค่ะโดยธรรมชาติของเขา เน้นให้เด็กได้สนุกค่ะสนุกและเรียนรู้ด้วยตัวเอง คุณครูก็จะหยิบอุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนั้นนะคะก็เล่าเป็นนิทานขึ้นมาเลยให้เขาได้รู้จักได้สัมผัสแต่ลักษณะกิจกรรมเราก็ยังเน้นกิจกรรมที่ให้เด็กได้พัฒนากล้ามเนื้อมือเยอะๆได้รู้ว่าเนี่ยคือกิจกรรมศิลปะเขาจะได้เจอกับสีปั้นดินการผสมสี อย่างเช่นกิจกรรม Finger Paint ก็พัฒนากล้ามเนื้อมือเหมือนกันได้รู้จักส่วนต่างๆของนิ้วมือได้เล่นทุกส่วนของมือและแขนกล้ามเนื้อมัดเล็กอะค่ะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้จากการทดลองลงมือด้วยตัวเองนะคะแล้วก็จะได้เห็นแล้วเราก็จะมาสรุปกัน ในง่ายๆสำหรับในอนุบาลหนึ่งเนี่ยก็เด็กๆก็จะสามารถบอกได้บอกความรู้สึกได้ชัดเจน บอกชื่อผลงานของตัวเองได้ว่าตัวเองทำอะไรหรือเห็นอะไรเราจะมีการ ค่อยๆปูพื้นฐาน พัฒนาการในการทำงานก็จะเป็นการซ้ำทวนแต่ว่าเป็นการซ้ำทวนที่มีรูปแบบกิจกรรมที่ยากขึ้นเหมาะสมกับวัยของแต่ละช่วงชั้น ให้เขาได้เปิดความคิด ให้อิสระกับการทำงานแต่ก็ให้อยู่ใน กฎกติกา
เด็กเพลินพัฒนาจะเรียนรู้ด้วยกระบวนการและเทคนิควิธีที่หลากหลาย และเหมาะสมในแต่ละช่วงวัย ออกไปเรียนรู้สัมผัสโลกกว้าง และการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง การบูรณาการเนื้อหาสาระที่เชื่อมโยงสัมพันธ์กับชีวิต ดังเช่น หน่วยวิชามนุษย์กับโลก นำวิชาสังคมศึกษากับวิทยาศาสตร์ มาผนวกไว้อย่างเกี่ยวเนื่องลงตัว เรามาฟังครูโอ่งเล่าวิธีการเรียนรู้หน่วยวิชามนุษย์กับโลก ที่บูรณาการกับวิชาภูมิปัญญาภาษาไทยกันค่ะ
ธรรมชาติของวิทยาศาสตร์และสังคมศาสตร์มันมีจุดร่วมกันอยู่นะที่แยกกันไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้กระบวนการของสองวิชาเนี้ยเรียนควบคู่กันไปมานุษย์กับโลกก็คือการที่เด็กได้เรียนรู้ วิชาสังคมศาสตร์เนี่ยผ่านการสัมภาษณ์ตั้งคำถามเพื่อเรียนรู้จักคน และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สำรวจสังเกตหรือทดลอง และเมื่อเด็กใช้กระบวนการทั้งสองอย่างเนี้ย เรียบร้อยแล้วเขาจะได้คำตอบเป็นชุดความรู้หนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะเป็นการตอบคำถามหรือเรียบเรียงความรู้เป็นระบบ เป้าหมายของการเรียนมนุษย์กับโลกก็คือทุกชีวิตหรือว่าไม่มีชีวิตก็ตามเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีความสำคัญและทุกสิ่งทุกอย่างก็มีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันด้วยป.2 เนี่ยธีมของเราคือพืชเพื่อนผู้ให้ เนื่องจากว่าเด็กเรียนรู้แล้วว่า ยังไงสัตว์ก็ต้องพึ่งพิงสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งก็คือพืช ธีมเทอมแรกเนี่ยเราจะเป็นเรื่องการเรียนโครงสร้างและหน้าที่ของส่วนต่างๆของพืช เริ่มจากเมล็ดแล้วเมล็ดเขาทำไมต้องเติบโตเป็นต้นใหญ่เพื่อที่จะเติบโตให้ทั้งร่มเงาอาหารหรือว่าต่างๆกับมนุษย์ พอเทอม2เขาจะไปเรียนเรื่องของระบบนิเวศก็คือความสัมพันธ์ระหว่างพืชกับสิ่งต่างๆรอบตัว เพื่อจะให้เชื่อมโยงระหว่างหน้าที่ของพืชกับหน้าที่ของมนุษย์ กับมนุษย์ด้วยกันด้วย พอเทอม3เนี่ยเขาจะเรียนเรื่องของความสัมพันธ์ของพืชในฐานะเป็นอาหารเป็นหลักเลยพืชอะไรกินได้พืชตามฤดูกาลพืชตามธาตุ และพอเทอม4เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ว่าแล้วเขาจะทำยังไงดีให้พืชเนี่ยช่วยดูแลโลกและโลกก็ มีพืชในการดูแลมนุษย์ด้วย วิชามนุษย์กับโลกเป็นวิชาที่เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะกว้างใหญ่ในการศึกษาหาความรู้มากเลยก็เลยให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกทักษะของการใช้ภาษาผ่านมุมมองเนื้อหาของวิทยาศาสตร์หรือว่ามนุษย์กับโลก เราจะมีการวางงานคู่กันว่าถ้าเด็กจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของพืชเนี่ยอะไรที่ภาษาไทยไปใช้ได้บ้างเช่น คลังคำต่างๆจะออกมาจากการสังเกตพืชเพราะเขาใช้ทักษะสัมผัสทั้ง5สี แดงก็มีแดงหลายเฉดหรือเรื่องของความขรุขระผิวสัมผัสเนี่ยขรุขระเรียบลื่น และเมื่อเด็กได้คลังคำต่างๆแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มใช้ภาษาในการอธิบายลักษณะของพืชแบบละเอียดเนี่ย ในมุมมองของภาษาไทยทั้งในเชิงของการเขียนอธิบายเป็นร้อยแก้วเป็นเชิงบรรยายค่ะว่าพืชที่เขาเลือกต้นหนึ่งเนี่ยมีลักษณะแต่ละส่วนเป็นอย่างไร และภาษาไทยจะมีการแต่งร้อยกรองเนี่ยประกอบด้วยออกเป็นภาษาที่สละสลวยต่อไป
วันนี้หนูจะมานำเสนอกรสีดอกของต้นอัญชัน ดอกอัญชันมี สามสีซ้อนกัน เรียงสีทุกชั้น ฟ้าขาวเหลืองเอย ผลพริกกินเผ็ด เด็ดมาใส่แกง ผลพริกสีแดง รูปร่างขรุขระ ส่วนที่ชอบที่สุดในการทำงานคือปลูกและดูแลต้นไม้เพราะได้ดูต้นไม้เติบโต สิ่งที่ทำได้ดีคือชิ้นงานชมมาลายไทยเพราะเขียนตัวบรรจง ตกแต่งและระบายสีสวยงามและรู้สัมผัสคล้องจอง สิ่งที่ยังทำได้ไม่ดีคือบันทึกการเติบโตเพราะวาดรูปไม่ละเอียดจะปรับปรุงโดยไม่ใจร้อนวาดรูปให้ละเอียดขึ้น ความรู้สึกขณะทำงานหนูรู้สึกมีความสุขค่ะเพราะหนูชอบทำโครงงานค่ะ การทำโครงงานทำให้หนูมีส่วนร่วมกับเพื่อนๆและคุณครูแถมยังทำให้สนุกสนานและไม่เบื่อด้วยค่ะ
นอกเหนือจากการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนแล้ว เมื่อท้ายภาคเรียน ชิ้นงานต่างๆที่เด็กๆได้สร้างสรรค์ขึ้น จะถูกนำเสนอภายใต้โครงงาน ชื่นใจได้เรียนรู้ โดยประมวลสิ่งที่ได้เรียนรู้ สะท้อนความรู้สึก หรือวิธีการทำงานของตน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาตนเองต่อไป
ผมแต่งนิทานเกี่ยวกับเรื่องที่ผม ใช้กระดาษฟุ่มเฟือย จึงใช้หลักการ 5R มาสอดคล้องกับวิธีใช้กระดาษนั่นก็คือ ใช้กระดาษให้ หมดครบทุกหน้าครบทุกส่วน แล้วก็ไปพับจรวดเล่นได้ แล้วค่อยเอาแผ่นใหม่
ขั้นตอนการทำงานที่ผมทำได้ดีที่สุด คือเขียนลายไทย สิ่งที่ผมต้องปรับปรุงคือ เขียนบ้านผีเสื้อแย่แล้ว และผมจะปรับปรุงโดยฝึกเขียนบ่อยๆ
เราเป็นผีเสื้อหางตุ้มจุดชมพู ชอบอยู่ขวางแจกเกสรดอกไม้ ชอบอยู่ในธรรมชาติ จุดเด่นของพวกเราคือมีหางตุ้มจุดชมพู งานที่ฉันทำได้ดีที่สุดในการออกแบบพื้นที่ไร่ฮักสมคือ การออกแบบ เพราะสามารถออกแบบได้มีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต เช่น กุ้ง ปลานิล มะม่วง มีการเพาะพันธุ์ไส้เดือนเพิ่มขึ้น ช่วยผลิตฮิวมัสได้ ย่อยสลายขยะอินทรีย์ และนำไปขายเป็นยาจีน โดยการนำไส้เดือนไปตากแห้ง การทำงานและการเรียนรู้ของฉันทั้งในส่วนสมุดประมวลความรู้และโครงงานสังเคราะห์ต่อยอด ที่ฉันทำได้ดีและมีความถนัดคือ Mind Map มนุษย์และสังคมศึกษา เพราะสามารถอ่านชุดความรู้และหนังสือมนุษย์ แล้วเข้าใจได้เลย ฉันภาคภูมิใจในตัวเองมากในเรื่องการออกแบบเพราะสามารถสร้างความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะผักสวนครัวที่มีถึง 16 ชนิด อีกทั้งสามารถใส่ความยั่งยืนได้เยอะอีกด้วย
ในการพัฒนาผู้เรียน ครูอาศัยโจทย์สถานการณ์ปลายเปิด เป็นประตูสำคัญที่จะเปิดผู้เรียนไปสู่ความสนใจที่หลากหลาย ปัญหาที่ท้าทายกับความสามารถของผู้เรียน ภายใต้แนวคิด Problem Based Learning เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนแสวงหาความรู้มาเป็นแนวทางแก้ไขปัญหา โดยผู้เรียนเป็นผู้กำหนดทิศทางในการเรียนรู้ของตนเอง เพราะการเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ดี ถ้าผู้เรียนมีความสุขและรักในสิ่งที่เรียน
ในภาคเรียนนี้ดิฉันได้ทำโครงงาน PBL หรือว่า Problem Based Learning
เรื่องสร้างรายได้จากสติกเกอร์ไลน์นะคะ
จุดประสงค์ในการทำโครงงานครั้งนี้นะคะก็คือ
อยากจะรู้ว่าหน่วยงานเบื้องต้นที่ทำงานเบื้องหลังคอนเสิร์ตมีอะไรบ้าง
เขามองว่ามันยาก แล้วก็เป็นเรื่องไกลตัวไม่มีความจำเป็น
ผมก็เลยคิดว่าเราสามารถทำเองใช้เองได้หรือเปล่า
เริ่มมาจากการแกะแบบหรือว่าการออกแบบชิ้นงานค่ะ
ก็คือต้องทำทั้งหมด 43 ลาย
ในการทำครั้งนี้ก็ได้เรียนรู้หลายอย่าง
ข้อดีของ Chiller DIY ครับก็คือสามารถใช้ได้จริงลดอุณหภูมิได้จริง แล้วก็ราคาถูกครับ
ปรับใช้กับตัวเราได้ ในเรื่องของความพยายามความมุ่งมั่น
เวลาเราทะเลาะกันเราก็อยากจะให้ปรับความเข้าใจกันและคุยกันดีๆค่ะ
ให้ทราบว่าถ้าร่างกายพร้อมใจพร้อมและอยากบริจาคเลือดจริงๆให้มา 3-4 ครั้งต่อปีถึงจะดีค่ะ
การยืดอายุการปักแจกันของกล้วยไม้ตัดดอกสกุลหวายค่ะ กล้วยไม้เป็นพืชที่ชอบอยู่ในสภาวะที่เป็นกรดค่อนข้างมากนะคะ คือ pH ประมาณ 3.5 ค่ะ ได้เซตผลการทดลองเป็นดังนี้ค่ะ ตัวที่แช่สไปซ์เนี่ยมีความสดเพราะว่าอะไร1สไปซ์ก็มีคุณสมบัติเป็นกรดใช่ไหมคะทำให้ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างค่ะ ในหลักการยืดอายุให้อาหารสไปซ์ก็มีน้ำตาล ให้น้ำแล้วก็ใส่น้ำลงไปอยู่แล้ว ทั้งเป็นการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ แล้วก็ทำให้สภาพเป็นกรดที่เหมาะสมกับกล้วยไม้ด้วยค่ะ
ผมตั้งใจจะทำถ่านกัมมันที่เกิดจากเปลือกทุเรียน เนื่องจากว่าประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม มีการปลูกทุเรียนเป็นจำนวนมาก จึงทำให้มีเปลือกทุเรียนหรือพวกเศษจากผลผลิตทางการเกษตรจำนวนมากตามไปด้วย ผมก็เลยมีแนวคิดที่จะนำมาแปรรูปให้กลายเป็นถ่านกัมมันต์ซึ่งมีประโยชน์ในหลาย ๆ ด้านมากกว่าทั้งด้านการแพทย์และในงานอุตสาหกรรม ก็นำเข้าเตาเผา โดยเริ่มต้นกระบวนการ preheat ด้วยอุณหภูมิ 45 องศาถึง 200 องศาเซลเซียส ค่อย ๆ เพิ่มอุณหภูมิไปเรื่อย ๆ เพื่อไล่ไอน้ำและไล่ความชื้นออก ก็คือเพิ่มอุณหภูมิจนถึง 800 องศาเซลเซียส เผาประมาณ 6-8 ชั่วโมง เราก็จะทิ้งไว้ให้เย็นหรือ cool down ลงไป 12 ชั่วโมง เพื่อให้มันคงตัว
บทบาทของครูเพลินพัฒนา คือผู้เอื้ออำนวยให้ผู้เรียนเกิดแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ ด้วยเชื่อมั่นว่ามนุษย์ทุกคนมีศักยภาพซ่อนอยู่ในตัว และสามารถพัฒนาได้ เพลินพัฒนาจึงพัฒนาครูให้เรียนรู้ไปบนหน้างานจริง โดยวิธีการศึกษาชั้นเรียน หรือ Lesson Study ที่กลุ่มครูต้องมาร่วมกันออกแบบแผนการเรียนรู้ ผลัดกันสังเกตการสอน และสะท้อนหลังการสอน เพื่อพัฒนาทั้งแผนการเรียนรู้ กระบวนการพัฒนาการเรียนรู้ ทั้งของกลุ่มครูและผู้เรียนไปพร้อมกัน นอกจากนี้ การเรียนรู้ร่วมกันของกลุ่มครู โดยกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ยังก่อให้เกิดการไหลเวียนของประสบการณ์ ที่มีการร้อยเรียงอย่างเป็นระบบ จึงช่วยให้ครูน้องใหม่ ได้เรียนรู้แบบปฏิบัติที่ดีของครูรุ่นพี่ เพราะเด็กจะเป็นอย่างที่เราเป็นมากกว่าอย่างที่เราบอกหรือสอนให้เขาเป็น เพลินพัฒนาจึงออกแบบวิถีชีวิตในโรงเรียนอย่างไตร่ตรองรอบคอบ ทั้งในเชิงวิชาการและเชิงชีวิต เพื่อให้เด็กๆซึมซับความดีงามผ่านสภาพแวดล้อม วิถีชีวิตและวิถีปฏิบัติที่คุ้นเคย การสร้างความร่วมมือระหว่างบ้านและโรงเรียน เสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเด็ก ครู และผู้ปกครอง โดยมีเด็กเป็นหัวใจสำคัญ มีชุมชนคอยโอบล้อม บ้านและโรงเรียนทำงานร่วมกันอย่างเข้มแข็ง กลุ่มตัวแทนผู้ปกครองร่วมกันทำงาน เพื่อสร้างชุมชนเพลินพัฒนา ให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ ผ่านช่องทางขององค์กรครอบครัวเพลินพัฒนา และคณะทำงานอื่นๆ เพื่อร่วมกันจัดกิจกรรม เช่น ห้องเรียนพ่อแม่ และงานเทศกาลต่างๆ ด้วยความเชื่อมั่นว่าสังคมดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องร่วมกันสร้าง วิถีชีวิตแบบเพลินพัฒนา จึงเป็นส่วนสำคัญในกระบวนการสร้างคน ให้เติบโตไปอย่างมีสำนึก ในการดูแลสังคมไทยร่วมกัน และมีภูมิคุ้มกันเพียงพอที่จะมีชีวิตอยู่กับความเปลี่ยนแปลงของโลก ในวันนี้และวันหน้า ได้อย่างมีคุณค่าและมีความสุข